สวัสดีค่ะ วันนี้สาวหลาพาทุกคนมาทำเมนูเพื่อสุขภาพอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือแกงเห็ดรวมค่ะ เขาว่ากันว่าแกงเห็ด3อย่างขึ้นไปจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยขับล้างสารพิษในร่างกายได้ดีมากๆนะคะ ส่วนแกงเห็ดของสาวหลาวันนี้ได้มาทั้งหมด4อย่างนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นเห็ดออรินจิ เห็ดฟาง เห็ดเข็มทอง และเห็ดอีกอย่างหนึ่งสาวหลาไม่รู้จักค่ะ ก็เอามาแกงรวมกันนะคะ ผักวันนี้ก็จะมีใบยะนาง ใบแมงลัก และก็ชะอมนะคะ เก็บผักทุกอย่างในสวน เอาใบยะนางเนี่ยไปล้างน้ำแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำของเขานะคะ ในระหว่างนั้นสาวหลาก็จะมาก่อไฟรอ ในระหว่างที่รอให้ไฟของเราติดก็มาล้างเห็ดนะคะ เห็ดวันนี้ก็ล้างเสร็จแล้วก็เอาพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ ในส่วนของเห็ดเพื่อนๆชอบเห็ดแบบไหนก็สามารถเอามาแกงได้หมดเลยนะคะ พอเราล้างเห็ดเสร็จแล้วก็จะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หั่นได้ตามใจชอบเลยค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วเนี่ยก็พักเอาไว้ก่อน มาดูในส่วนของเครื่องแกงนะคะ สาวหลาจะหั่นตะไคร้1ต้นลงไป หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เวลาตำจะได้ตำละเอียดง่าย ก็ใส่ลงไปในครกตามด้วยหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกสดนะคะ ก็อย่าลืมใส่เกลือลงไปด้วยสักเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นก็โขลกทุกอย่างรวมกันให้พอละเอียดค่ะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากเท่าไหร่นะคะ ได้ความละเอียดเป็นที่น่าพอใจก็จะใส่ข้าวเบือลงไป สาวหลาจะใช้เป็นข้าวเหนียวเอาไปแช่กับน้ำร้อนเพื่อให้เขานิ่มไว้นะคะ เสร็จแล้วก็มาตำรวมกันกับพริกแกงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำพริกแกงที่เราตำเอาไว้เอาไปใส่ในหม้อนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปตั้งไฟได้เลยค่ะ หลังจากนั้นสาวหลาก็จะใส่น้ำยะนางที่เราคั้นเอาไว้ก่อนหน้านี้ลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไป ขั้นตอนนี้ไม่ต้องรอให้หม้อของเราเดือดนะคะ ใส่ลงไปได้เลย ปรุงรสได้ตามใจชอบ สาวหลาจะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ และก็ตามด้วยผงปรุงรส แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ผงชูรสลงไปสักเล็กน้อย ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วเหยาะน้ำปลาลงไป หม้อเดือดแล้วก็ใส่พริกลูกโดดลงไปนะคะ ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ พอหม้อของเราเริ่มเดือดขั้นตอนนี้ก็คนสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเราใส่ข้าวเบือลงไปผสมกับพริกแกง เดี๋ยวข้าวเบือมันจะจับกันเป็นก้อน แล้วก็จะติดก้นหม้อได้ค่ะ ต้มต่อไปสักพักจนรู้สึกว่าเห็ดของเรามันเริ่มสุกนะคะ ก็ชิมน้ำแกงได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่ายังขาดเหลืออะไรก็สามารถปรุงลงไปได้อีกนะคะ รสชาตินี้สาวหลาพอใจแล้วก็จะใส่ใบแมงลักแล้วก็ชะอมลงไปนะคะ คนสักเล็กน้อยให้ผักของเราสลดลงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูนี้ไม่ต้องให้เดาเลยว่ากลิ่นของเขาจะหอมประมาณไหนนะคะ บอกเลยว่าหอมมากๆ แต่เดี๋ยววันนี้จะมีแค่แกงเห็ดอย่างเดียวก็คงจะเป็นไปไม่ได้ค่ะ สาวหลาจะทำอีกเมนูนึงนั่นก็คือปลาแดดเดียวทอดนะคะ ปลาวันนี้จะเป็นปลาดุกนะคะนำมาหมักกับเกลือแล้วก็ไปตากแดดสักหนึ่งแดดนะคะ แล้วก็นำมาทอด ทอดจนเหลืองหอมสุกแบบนี้แล้วก็จะพักเอาไว้ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันเลยค่ะ เมนูนี้สะดวกกินกับข้าวเหนียวก็ได้ หรือจะกินกับข้าวสวยก็ดีนะคะ ซดแกงเห็ดร้อนๆ แกงเห็ดก็ร้อนข้าวสวยก็ร้อนค่ะ ทุกคนกินกับปลาแดดเดียวทอด แล้วก็มีพริกป่นละลายน้ำปลานะคะ ส่วนใครที่กำลังมองหาเมนูบ้านๆทำง่ายๆ อร่อยดีแถมมีประโยชน์ ก็อย่าลืมเมนูดีๆ อย่างเช่นแกงเห็ดรวมลองเอาไปทำดูนะคะ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้สาวหลาก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ